ครับสวัสดีครับมีร้าน TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่นะครับเป็น บี เอ็ม BMW R สิบแปด บี นะครับปี ยี่สิบสอง นะครับตัวนี้ชุดแต่งมาเต็มนะครับจากศูนย์เลยนะครับดูรถสภาพโดยรวมไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันฝาครอบวงครอบวาล์วสวยเลยตัวนี้เป็น First Edition ถ้าตัวใหม่ฝาปะฝาจะไม่ปัดมันจะเป็นฝาปัดเงานะครับตัวนี้เป็นโครเมียมมาแล้วนะครับมาพร้อมกับกระเป๋านะครับพนักพิงหลัง rack นะครับเดี๋ยวดูเครื่องเสียงด้วยนะครับคันนี้เครื่องเสียงเป็น Marshall ด้วย นะครับกระโปรงกระเป๋าสวยเลย Marshall นะครับ เดี๋ยวลองดูกระเป๋าเครื่องเสียงเป็น Marshall ข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับดู นี่ครับฝาครอบวงครอบวาล์วสวยนี่ครับเครื่องเสียงข้างบนเป็น Marshall เหมือนกันเรือนไมล์หล่อๆเลยครับอย่างกับรถยนต์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์กันดีกว่าครับเพื่อไม่การเสียเวลาจอล้ำๆเลย นะครับฟังเพลงผ่านบลูทูธได้หมดนะครับคันนี้ ครับผมเลขไมล์อยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลไมล์แท้นะครับครับผมอ่ะฟังเสียงยนต์ดีกว่าครับ รถใหม่มากนะครับคันนี้ครับคันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับฟังดีๆนะครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า สาม หก TD Probike นอกจากเราขายนะครับเรารับซื้อ bigbike ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจยิ่งสาย บี เอ็ม นะครับผมไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับขอบคุณครับ